เออแล้วเฉลยเลยเหรอโอ้ตายแล้วที่พระราชทานวิสุงคามสีมาเนี่ยก็คือจะเป็นวัดที่มีโบสถ์ แต่ถ้าไม่ได้รับพระราชทานผม หรือว่าได้รับพระราชทานยศของวัดในทีหลัง วัดสะเกศผิด
ไม่ใช่วัดราชบพิตร
มันอยู่โซนเดียวกันพี่ลองคิดดูว่า ทั่วกรุงเทพรับรองเจอแน่ไล่มาเลยทั่วกรุงเทพ
วัดสามงาม
วัดสามงามเหรอ อำเภอให้คุณ
หนองจอก
เอาเหรอถูกวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับผมวัดมหาธาตุตรง สนามหลวงตรง สนามหลวงแล้วก็วัดสุทัศน์นะครับ4แล้วก็ต่างจังหวัดอีก2 อันนี้บอกเพชรบูรณ์เริ่มคือเอาก่อนจะไล่วัดเนี่ยไล่จังหวัดก่อนดีไหมคุณพี่ตอบลพบุรีมันมีบุรี
วัดพระธาตุหริภุญ
อีกหนึ่งจังหวัด พิษณุโลกเหรอ อุ้ยทำเหมือนจะถูกเนาะ พี่ มันผิดที่พระมหากษัตริย์สร้างขึ้นแล้วก็เป็นวัดที่มีฐานะสูงสุดนะครับผมแล้วก็นอกจาก ว่าถูกว่าผิดคุณพี่ตอบ
วิคติจตาปริตัง สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขารตเตเทพยดาเจ้าที่อาศัยตามบ้านเรือนและโลงนาภุมมาเทพยดาเจ้าที่ฝั่งน้ำและบนบกยักษ์คันธัพพนาคาทั้งยักษาและคนธรรพ์ อีกทั้งพระมหาฤาษีทั้ง108สงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจวิรัตเป็นสัตบุรุษผู้มีพระรัตประเสริฐเป็นสาระเครื่องกำจัดภัย
พระปัจเจกโพธิพระเจ้าสิริสุทโธทนะอันเป็นพุทธบิดา พระนางสิริมหามายาอันเป็นพระพุทธมารดาพระพุทธพระสงฆ์เจ้า 9,984,000 อันทรงพระธรรมขันธ์รู้จบพระปิฎกกันไตร ข้าพเจ้าจะขอ
พลังพลังชานังโลกุตรังอินทยังชานังโลกุตรังอิทธิปาทังชานัง
อ่านอีกสองผมจะออก ขณะนี้ศรัทธาญาติโยมกำลังหลั่งไหล นะ
เอาเดือนที่สอง เออ
ซื้อให้มันแม่นๆเลย
อิติมันอาคาเนเคหวตุมิเค เต ที่ได้น้อมนำมาถวายณ พุทธศาสนาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ภิกขุสัง ภูมิพโรมหาลวาย พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร กับทั้งของอันเป็นบริวารปฏิมากร ผ้าไตรจีวร ของอันเป็นบริวาร
19,557 ไม่ได้บอกเลขนะ
เพื่อเป็นพุทธบูชา กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยตั้งสัจจวาจา ว่าจะสร้างองค์พญานาค ร่วมบุญ ร่วมแรง โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก อะปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย
<laughs>
บรรยากาศก็เป็นใจ ปู่จามเล่าว่า
สวยขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เอาไม้เขี่ยปลายฟืนที่ยังไหม้ไม่หมด
นี่ เราพับไปเป็นเรามาใหม่
เขี่ยเข้าที่กลางกองไฟ
เห็นไหม
ความกลัวผีไม่เคยมีขึ้นในจิตใจ สามเณรสิมสามเณรจาม และสามเณรจึงบอกกับสามเณรจามและสามเณรสิมว่า เณรสิมนิยตโพธิสัตว์ ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เพื่อโปรดสัตว์ให้พ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
โอ้มานี่แหละครับนี่
สภาพมัน มันไม่ดีพี่ก็อย่าลงไปเลยเดี๋ยวมันจะพัง
โอเค เริ่มพิธี เริ่ม
ต่อไปนะคะ ก็เชิญนางรำนะคะเข้าสู่ พิธี
นะคะเพื่อเป็นการถวายนะคะแด่พระองค์ท่าน เสด็จทุกพระองค์นะคะถ้าข้าพเจ้ากล่าวถึงชื่อนามขอพระองค์ท่านจงเสด็จลงมาขอ14ชั้นบาดาลจงเมตตา จงทรงลงมาเสด็จขึ้นมาทุ ขอเชิญดนตรีค่ะ ในการแสดงนี้นะคะเราก็ จัดขึ้นเพื่อเป็นการถวายนะปู่ศรีสุโธ องค์พ่อท้าววิรุณปักษ์องค์อนันตนาคราชองค์พ่อปู่มุจริน
ปักหน้า นี่ไงครับอยู่ฝั่งนู้น เอาโต๊ะเขามานั่งกับแม่นั่งข้างๆแม่เอาเก้าอี้มา